ยินดีต้อนรับสู่ Weekly Market Research จาก Fullerton Markets ครับ เรามาเจาะลึกแนวโน้มตลาดล่าสุด และข้อมูลเชิงลึกกันเลย ดาวโจนส์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอล อิหร่านกำลังสร้างความกังวลให้กับตลาด โดยนักลงทุนกำลังจับตาดูสัญญาณของการบานปลายหุ้นร่วงลง เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยดาวโจนส์ลดลงกว่าเซประเทาสิบ จุด หลังอิหร่านยิงขีปนาวุธใส่อิสราเอล ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้น หุ้นกลุ่มป้องกันประเทศปรับตัวขึ้น และทองคำฟื้นตัว ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยและ NASDAQ ปิดสัปดาห์ด้วยการลดลงเล็กน้อย ดัชนีหลักทั้งหมดปิดสัปดาห์ในแดนลบในขณะเดียวกัน ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในสหรัฐ กลับเพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิดในเดือนมิถุนายน ตอนนี้ตลาดกำลังรอการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์นี้ แม้ว่าธนาคารกลางสหรัฐคาดว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ แต่ความสนใจจะมุ่งเน้นไปที่ท่าทีของพาวเวล และการคาดการณ์เศรษฐกิจที่อัปเดต ยู เอส ยู เอส ดี ในกราฟรายสัปดาห์ ราคาเคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง ซี เอ็ด จนถึง ซี สาม เนื่องจากนักลงทุนยังคงระมัดระวัง รอสัญญาณที่ชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับบรรยากาศทางธุรกิจของสหรัฐ หากราคาไม่สามารถทะลุซี ห้าแทนได้ภายใน ซี เอ็น ไตรมาสที่สองเราอาจเห็นการปรับตัวลง น้ำมันราคาน้ำมันดิบพุ่งขึ้นกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อวันศุกร์ หลังจากอิสราเอลโจมตีทางอากาศใส่อิหร่าน โดยยิตฮะโดยไม่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐปี โดยมุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานด้านนิวเคลียร์และขีปนาวุธอิหร่าน ตอบโต้ด้วยการโจมตีด้วยขีปนาวุธทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับความขัดแย้ง ที่ขยายวงกว้างในตะวันออกกลาง และความเสี่ยงที่อุปทานน้ำมันจะหยุดชะงัก แม้จะมีความตึงเครียด แต่โรงงานน้ำมันของอิหร่านไม่ได้รับผลกระทบ และผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่า เส้นทางขนส่งหลัก เช่นช่องแคบฮอร์มุสยังคงเปิดอยู่ ไอ อี เอ กำลังติดตามตลาดพร้อมกับเตรียมพร้อมสำรองฉุกเฉิน ยังมีความกังวลเกี่ยวกับการยกระดับการปฏิบัติการทางทหาร ที่อาจส่งผลกระทบต่อการไหลเวียนของน้ำมันทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแรงกดดันทางการเมือง และเศรษฐกิจจากผู้เล่นรายใหญ่เช่นจีน ดับเบิลยู ที ไอ ยู เอส ดี ในกราฟรายสัปดาห์ ได้ทะลุระดับที่หกเป็นครั้งแรกในรอบสองเดือนที่ผ่านมา ซึ่งเคยเป็นแนวรับที่แข็งแกร่ง และได้เปลี่ยนเป็นแนวต้าน อุปสรรคสำคัญถัดไปคือจิชฮานและนั่นเป็นแนวต้านขาลงที่มีพลวัตมานานกว่า สอง ปี เจนเซน วง ซี อี โอ ของ Nvidia ได้เดินทางเยือนยุโรป เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพบปะผู้นำอย่างมาครงและสตาร์เมอร์ พร้อมนำเสนอ Nvidia เป็นรากฐานของอนาคต เอ ไอ ของยุโรปในงานที่ลอนดอนและปารีส วงดึงดูดผู้คนจำนวนมาก และส่งเสริมแนวคิด เอ ไอ อธิปไตยโดยการสร้างสร้างข้อมูลท้องถิ่น โดยใช้ จี พี ยู ของ Nvidia ข้อตกลงสำคัญได้ถูกทำขึ้นกับ Mistral สตาร์ทอัพฝรั่งเศสเพื่อพัฒนา Cloud เอ ไอ วงเน้นย้ำว่า Nvidia เป็นบริษัทโครงสร้างพื้นฐานเปรียบ เอ ไอ เหมือนไฟฟ้า เขายอมรับความก้าวหน้าของ เอ ไอ ของจีนผ่าน Huawei โดยกล่าวว่าพวกเขาล้าหลังไปหนึ่งรุ่น แต่ก็มีความสามารถ หากสหรัฐถอนตัวเครื่องเน้นย้ำถึงขอบเขตต่อไป คอมพิวเตอร์ควอนตัม หุ่นยนต์ และยานยนต์ไร้คนขับ โดยเรียกศตวรรษนี้ว่าเป็นยุคของเทคโนโลยีเหล่านั้น เอ็น วี ดี เอ ในกราฟรายวันนั้นกำลังแสดงมุมที่แท้จริง แม้เนี่ยมีความเสี่ยงจากนโยบายของสหรัฐที่เกี่ยวกับภาษีและความตึงเครียดทางการค้า Nvidia ยังคงขยายตัวไปทั่วโลก ซึ่งสะท้อนให้เห็นในราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้น โดยในช่วง สามสิบ วันทำการที่ผ่านมา ราคาได้พุ่งขึ้นเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากแนวรับไปสู่ระดับประมาณ หนึ่งสิบห้าสิบโปรดติดตามต่อไปในขณะที่เราเจาะลึกการเปลี่ยนแปลงของตลาดเหล่านี้ และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เราคือ Fullerton Markets.